สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับ เรื่องตัดใบนะครับ ว่าการตัดใบข้าวเนี่ยเหมาะสมกับ ชาวนาท่านไหนนะครับ เหมาะสมกับนาแบบไหน เหมาะสมกับลักษณะ ข้าว เป็นแบบไหน และก็ตัดเพื่ออะไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการตัดใบข้าวที่ ทุกคนตั้งคำถามมาให้ผมนะครับ ว่าเราจำเป็นต้องตัดไหม เราจำเป็นต้อง ตัดแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังนะครับ อันนี้อธิบายจาก ตัวผมเองนะครับ ซึ่งก็เคยตัดใบมาก่อนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนั้นอะ ลองถ้าคนดูใน Facebook จะรู้นะครับว่ามะลิสูง 200 เซนติเมตรเนี่ยขนาดตัดใบ 3 รอบนะครับ ก็ยังไม่วายล้มนะครับ ซึ่งแทบจะไม่มีประโยชน์เลย เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่า มันควรจะตัดช่วงไหนนะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาชี้แจงจากประสบการณ์ให้ฟังนะครับ การตัดใบข้าวเนี่ย มันเหมาะสมสำหรับคนจำพวกที่ยาฆ่าหญ้าไม่ฉีด นะครับ ปุ๋ยไม่ได้ใส่ นะครับ แล้วก็ปลูกข้าวตั้งแต่ต้นปีนะครับ จนมาถึงกลางปีหรือสิงหานะครับ หรือประมาณปลายปลายปีนะครับ เขาจะเริ่มตัดต้น ตัดหญ้า ตัดเพื่ออะไร เพื่อให้ข้าวแตกกอนะครับ แตกกอในที่นี้ไม่ใช่ว่าแตกกอให้ใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ให้มันโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อตัดวงจรความสูงของมะลิ 105 ทำไมเราถึงตัดวงจรมะลิ 105 เพราะว่ามะลิ 105 เป็นข้าวที่ไวแสง ใช้ระยะเวลาในการสะสมอาหารนานเกินไป นะครับทำให้ลำต้นเขาเนี่ย ใหญ่ขนาดนิ้วโป้อย่างเงี้ยนะครับ นิ้วก้อยอย่างเงี้ยนะครับ ต้นเขา แต่ท่านรู้ไหมครับว่าใหญ่เท่านิ้วก้อยเนี่ย แต่ในต้นเขาเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับ ยกเว้นข้อป้อง เขามีป้องทั้งหมด 7 ป้องนะครับ แต่ละป้องยืดตัวได้เกินคืบนะครับ ซึ่งทำให้ข้าวมะลิเนี่ยล้ม แต่ถ้าเราทำในช่วงสิงหากันยาเนี่ยเขาจะมีอยู่แค่ 2 ป้องนะครับ เทียบเท่ากับข้าวเตี้ยเราเลยนะครับ ซึ่ง 2 ป้องก็จะทำให้ข้าวสูง และออกรวงอยู่ที่ขนาดหน้าอกหรือว่าปากเรา ก็คือประมาณ 160 กว่าเซนนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราปลูกสิงหานะครับเราจะไม่ตัดใบนะครับแต่เราจะ ดูแลเรื่องน้ำเรื่องหญ้าแล้วก็ดูที่ใบข้าวว่าตั้งตรงแจ้เหลืองถึงเริ่มใส่ปุ๋ยครั้งที่1นะครับในเดือนสิงหา ส่วน พวกที่จะตัดใบเนี่ย ช่วงแรกเนี่ยเขาก็จะปลูกตามธรรมชาติเราเลยนะครับตั้งแต่เมษานะครับหลังเมษาพฤษภานะครับ กุมภามิถุนาเนี่ยนะครับ เขาก็จะเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนพวกนี้ปลูกเสร็จเขาก็จะรอฝนนะครับเพราะว่าฝนจะมาให้เขาไถมาให้เขาหว่านให้เขาปลูกนะครับเสร็จแล้วฝนก็จะทิ้งช่วง ข้าวก็จะโตบ้างแดงมั่งเหลืองบ้างแจ้บ้างนะครับก็ค่อยๆเติบโตกินแสงตามธรรมชาติของเขาไปนะครับฉะนั้นก็งามไปจนถึง เดือนสิงหากันยานะครับสิงหาเนี่ยน้ำจะเริ่มมาข้าวก็จะเริ่มสูง หญ้าก็สูงไปด้วยนะครับเพราะว่ามันได้น้ำฝนได้น้ำดีมาตลอด ฉะนั้นคนพวกนี้เขาจะไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าเขาจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับจนกว่าเขาจะตัดใบเขาถึงจะใส่ปุ๋ย นะครับก็แนะนำว่า ปล่อยเลยนะครับถ้าไหนที่ปลูกมาตั้งแต่ต้นปีเนี่ยถ้าเอาทฤษฎีนี้ไปทำคือปล่อยทิ้งเลยครับ ปล่อยให้มันมีทั้งหญ้าทั้งข้าวปล่อยไล่มาเลยนะครับจนมาถึงประมาณวันที่10สิงหาเนี่ย เราถึงจะเริ่มมีการใส่ปุ๋ยครับ ใส่ปุ๋ยก็ ยูเรีย1ลูกนะครับ15 5 20 2ลูกนะครับผสมรวมกันนะครับ หว่าน ไร่ละ ลูกครึ่งนะครับหรือ2ลูกต่อ10ไร่นะครับดึงเอาออกไปใช้แบบนี้นะครับเมื่อผสมเสร็จ หลังจากเราหว่านเสร็จปุ๊บเนี่ยก็รอสัก 3-4 วันนะครับหรือว่าเราจะหว่านเสร็จ ตัดเลยก็ได้นะครับเพราะว่าหลังจากท่านหว่านปุ๊บท่านตัดปุ๊บพรุ่งนี้มันจะเริ่มแตกกินปุ๋ยแล้วก็แตกยอดอ่อนขึ้นมาถามว่าตัดขนาดไหน อันนี้คือต้นนะครับต้นคือต้นอยู่ข้อนี้ อันนี้คือปลายสะดืออันนี้คือยอดข้าวตัดตรงนี้เลยครับตัดกลางต้นเลยแต่ตัดกลางต้นอย่าให้จมน้ำนะครับ ทำไมเราถึงต้องตัดกลางต้น เพราะว่าคนเหล่านี้เขาจะตัดข้อป้องของหญ้าไปด้วยนะครับก็คือหญ้าเนี่ยจะเริ่มแตก เมล็ดอ่อนนะครับเขาจะตัดข้อป้องของหญ้าออกไปนะครับ ทำให้หญ้าเนี่ย ลดประชากรลงนะครับ ตัดเรื่องหนอนม้วนใบนะครับเรื่องหนอนกอออกไปนะครับ ก็คือจะลดปัญหาเรื่องปุ๋ยยาได้ทันที แต่ข้าวนี่ ถามว่าตัดแล้วเนี่ยมีผลเสียไหม ไม่มีครับถ้าเป็นข้าวมะลิเนี่ยไม่มีผลเสียเลยถ้าท่านตัดเดือนสิงหานะครับตัดแล้วท่านต้องบำรุงปุ๋ยนะครับบำรุงยานะครับไม่ใช่ตัดแล้วก็ปล่อยให้มันโตเองถ้าอย่างนั้นมีปัญหาต่อผลผลิตนะครับถามว่า ข้าวปีไร่ละ80ถังเนี่ย ในการตัดใบเนี่ยมันจะลดเหลืออยู่ประมาณ70นะครับหรือว่า65ถัง ลดแน่นอนนะครับยังไงก็ลดเพราะว่า ข้าวเนี่ย เราปลูกมาต้องนานนะครับกว่ามันจะเริ่มสะสมอาหารเข้าเปลือกเข้าต้นแล้วเราไปตัดเนี่ยนะครับมันก็สูญเสียอยู่แล้วนะครับเพราะว่ารากมันเนี่ย ไม่ใช่จะออกรากใหม่ได้ตลอดนะครับบางทีมันก็ใช้รากเก่าในการหากิน ซึ่งเราไปตัดปั๊บเนี่ยมันก็เหมือนไปตัดวงจรมัน นะครับฉะนั้น ถ้าคิดจะตัดสิงหาก็เหมือนที่ผมบอกทำไมเราไม่เลื่อน นะครับไม่เลื่อนมาหว่านกรกฎาล่ะครับ จะได้ไม่ต้องตัดใบเพราะว่าถ้าเราหว่านกรกฎาปั๊บเนี่ยหรือว่า ปลายเดือนมิถุนาปุ๊บเนี่ยแล้วมาถึงต้นเดือนกรกฎาเนี่ยเราหว่านปุ๊บเนี่ยฝนมันทิ้งช่วงก็จริงนะครับแต่ข้าวมันอยู่ในดินเนี่ยมันอยู่ได้เป็นเดือนนะครับไม่เสียนอกจากฝนจะตกดินจะชุ่มนะครับถึงจะเสียถ้าฝนตกดินชุ่มแล้วไม่ขึ้นเนี่ยเสียนะครับแต่ถ้าดินแห้งมาตลอดเนี่ยแล้วมาโดนฝนใหญ่ทีเดียวเลยเนี่ยขึ้น 100% นะครับยังไงก็ขึ้นส่วนใหญ่ถ้าเกินเดือนถึงจะเสียนะครับจำไว้ หลังจากเรา เลี้ยงมาปุ๊บเนี่ยข้าวโดนฝนหญ้าก็ขึ้นนะครับแต่ผมจะบอกเลยว่าใครที่ปลูกกรกฎาเนี่ยหญ้าจะน้อยแล้วครับเพราะว่าหญ้าเนี่ยมันเริ่มตายตั้งแต่ที่ท่านดะ พฤษภาหญ้าก็เริ่มขึ้นนะครับมิถุนาเนี่ยหญ้าเริ่มตายหมดแล้วนะครับเพราะว่ามันแล้งนะครับ ฉะนั้นผมก็จะแนะนำว่า ให้หว่านตอนช่วงนี้แหละครับคือกลางเดือนมิถุนาปลายเดือนกรกฎานะครับ แล้วหว่านเสร็จโดนฝนข้าวมันก็จะขึ้นเขียวสวยปกติใบโค้งงวยนะครับมีหญ้าก็ฉีดไม่มีก็ไม่ต้องฉีดนะครับตามนี้ ส่วนเรื่องปุ๋ย ก็ยังไม่ต้องใส่นะครับอย่างที่บอกว่าถ้าข้าวใบ ไม่ตรงไม่ตั้งไม่แจ้ก็ไม่ต้องใส่นะครับถามว่าเราจะไปใส่ตอนไหนสิงหาครับ สิงหาใส่ปุ๋ย นะครับเสร็จแล้วท่านก็ปล่อยให้มันไปตามธรรมชาตินะครับใส่ปุ๋ยเสร็จฉีดยาหน่อยก็ปล่อยไปตามธรรมชาตินะครับเสร็จแล้วเราจะไปใส่อีกทีกันยานะครับก็คือรับท้องผมถึงได้บอกว่ามะลิใส่แค่2รอบและผมก็ไม่ได้บอกว่าใส่ตั้งแต่รอบแรกแต่ให้ใส่ช่วง สิงหากันยานะครับและไปอัดปุ๋ยเกตช่วง ปลายกันยานะครับ แล้วก็พฤศจิกานะครับเพื่อให้ข้าวเนี่ยออกมาได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ แล้วก็ฝากอีกหนึ่งเรื่องนะครับมะลิ105เม็ดดำเพราะอะไร ลาดอกกฐินเพราะอะไร เพราะว่า เมล็ดด่างเมล็ดดำเนี่ย มันเกิดจากปุ๋ยไนโตรเจนช่วงรับท้องนะครับเราใส่ไนโตรเจนเกินมาตรฐานนะครับหรือว่าจริงๆเราควรจะใส่แค่15 5 20นะครับหรือจะเปลี่ยนไนโตรเจนเป็น16 20 0บวกกับ15 5 20หรือ15 3ตัวจะดีกว่า และช่วงที่ข้าวตากเกสร อย่ารอให้มันตากเสร็จอย่ารอให้มันงอย ฉีด พวก อามูเล่หรือว่าไดฟิโนโคนาโซลเข้าไปนะครับเพื่อแก้เมล็ดด่างเมล็ดลายนะครับ และช่วงรับท้องก็ควรจะฉีดพวกออติว่านะครับจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้นะครับก็ฝากบอกไว้นะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าการตัดใบเนี่ย เหมาะสมสำหรับคนไม่ฉีดยา นะครับไม่ใส่ปุ๋ยในช่วงแรก และปลูกเร็วในช่วงแรกนะครับ และไม่เหมาะสมสำหรับคนปลูกท้ายปีกลางปี นะครับเพราะว่าระยะเวลามันเริ่มน้อยแล้วนะครับ แล้วพวกท่านก็พูดเสมอว่าน้ำจะมาท่วม แต่ตัดใบไม่กลัวท่วมนะครับ ซึ่ง ถ้าเราพูดถึงนาปีเนี่ยตัดใบเป็นวิธีที่ดียังไง ถ้าเราไม่ตัด ถ้าข้าวล้ม นะครับ ท่านก็จะเสียหายผลผลิตแต่ถ้าเรามั่นใจว่าเราทำข้าวไม่ให้ล้มก็ไม่ต้องตัดนะครับถ้าใบมันไม่งอทับกันเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยถ้าใบมันไม่งอทับกันเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดเลยนะครับ แต่ผมจะบอกไว้อย่างหนึ่งว่าใต้ร่มไม้ยังไงก็ต้องตัดทุกที่นะครับจะงามไม่งามตัดเลยครับใต้ร่มไม้ไม่งั้น ข้าวล้มจะไม่ได้ผลผลิตเลยนะครับ วันนี้ก็ฝากไว้นะครับว่าการตัดใบเนี่ย มันตัดได้นะครับแต่คุณจะตัดเนี่ย คุณก็ต้องไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่ยาในช่วงแรกไม่งั้นคุณก็ตัดปุ๋ยตัดยาออกไปเหมือนกันแหละครับ ซึ่งจะเปลืองเงินเปล่าๆโดยที่ท่านไม่ได้อะไรเลยนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนเกี่ยวกับเรื่องการตัดใบข้าวนะครับว่ามันเหมาะกับใครนะครับ วันนี้ก็ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ